อ่ะอ่านละ
พอดีซับอะจะทำบ้านเรียนแล้วทีนี้ซับก็มีความรู้สึกว่าซับอยากรู้ว่าแนวคิดเกี่ยวกับการ
อืม
การเรียนการศึกษาของเด็กจริงๆแล้วว่าเราควรที่จะ
อืมอืม
ให้ความสำคัญกับอะไร ข้อควรระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อยากจะให้ลุงโกช่วย ให้ข้อคิดตรงนี้เกี่ยวกับการเรียนหน่อย
ได้ได้ครับก็ เรื่องทำบ้านเรียนนี่ก็ถือว่าเป็นภาระใหญ่ของพ่อแม่นะเพราะว่า เราไม่เคย ดูแลเด็ก ที่จะออกแบบการเรียนให้เขาอะบางทีมันก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันเดิมทีเดียวที่บ้านก็เคยคิดเหมือนกันนะว่าจะเอาลูกเนี่ยออกจากโรงเรียนเพราะว่า เอาลูกไปโรงเรียนแล้วเขามีความทุกข์มากอะจาก หลายอย่างระบบการเรียนที่ มัน กดดัน ครูก็ไม่เข้าใจจิตวิทยาการเรียนรู้ของเด็ก เด็กเรียนแล้วก็มีความทุกข์มากก็ไม่รู้ว่าเขาโตมาเขาจะ เติบโตได้เต็มศักยภาพของเขาไหมบางทีเราก็เห็นว่าเขาน่าจะไปได้ดีกว่านี้นะแล้ว โรงเรียนก็กลายเป็นอุปสรรคซะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ แต่ตอนนั้นเนื่องจากเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ ยังตั้งตัวไม่ติดก็คล้ายๆกับว่าคนรู้จักก็ไม่ค่อยมี แล้วจะไปพึ่งพาแหล่งเรียนรู้ต่างๆเราก็จำกัดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเอาเขาเข้าไปโรงเรียนประจำไปโรงเรียน ธรรมดาไปก่อนเรียนไปเรียนมาก็เลย ไปจบที่เพลินพัฒนานี่แหละ <laughs> ซึ่งก็ ตอนท้ายๆก็มีความรู้สึกอืม โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนทางเลือกเนี่ย ถ้าหากว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดีมันชี้ขาดอยู่ที่ครู ค่อนข้างมากเนาะทีนี้เวลาโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนทางเลือกเปิดใหม่ๆเนี่ยครูรุ่นใหม่ๆมาด้วยอุดมการณ์ที่เข้าใจว่าโรงเรียนตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเนี่ยมันก็จะเต็มที่แล้วก็ ครูเองก็คล้ายๆกับยังไม่รู้ว่าตัวเองจะทำยังไง เพราะฉะนั้นเมื่อไม่รู้ว่าตัวเองจะทำยังไงก็ ความเป็นไปได้มันก็เต็มไปหมดใช่ไหม อันนี้พอ พอ สอนไปหลายๆปีเข้าหลายๆปีเข้าชักชำนาญแล้ว พอชำนาญแล้วก็รู้แล้วว่าแบบเนี้ยถ้าจัดการแบบเนี้ยก็จะได้ง่ายได้ผลลัพธ์ดีเร็ว งั้นพอเด็กจะไปทำไปทางอื่นทางอะไรเนี่ยก็จะรู้สึกเสียเวลา นะ อันนี้เขาก็มีคำพูด ของ ครูเซนท่านหนึ่งนะท่านก็บอกว่า ในสายตาของ คนที่ฝึกหัดใหม่ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลย มีความเป็นไปได้มากมายมหาศาลเลย แต่ในสายตาของผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ความเป็นไปได้มีแค่ไม่กี่อย่าง คือมันมีของที่มันถูกที่สุด มันใช่ มันถูกต้อง อยู่ในใจล่วงหน้าแล้ว เขาก็จะไม่เปิดเผย ไม่พร้อมที่จะเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ แต่สำหรับเด็กเนี่ย การเรียนรู้ของเด็กมันใหม่เสมอนะ มันไม่มีความสำเร็จรูปอยู่ และที่เรามาทำ Home School เรามาทำบ้านเรียนเนี่ย ก็เพื่อสิ่งนี้แหละ เพื่อให้ความเป็นไปได้มันเปิดออกหมด เราไม่ใช่รู้หมดแล้ว แล้วเรารู้แล้วว่าวิธีที่ดีที่สุดที่ลูกเราจะเรียนเนี่ย มันต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าเรารู้อย่างนั้นแล้วเนี่ย ลูกจะออกไปผจญภัยในทางอื่นๆเนี่ย ซึ่งเด็กมันเรียนรู้จากการผจญภัยนะ เราก็จะไม่เปิดโอกาสให้เขาหรอก เพราะเรารู้แล้วว่า อย่าไปเลยลูก ทางนี้ง่ายกว่า อันนี้เราบอกทางเขา เขาก็ไม่ได้เรียนรู้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักคิดเบื้องต้นก่อนเนาะ จบ